สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวใหญ่อีกหนึ่งดวง นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ การโคจรโยกย้ายของเขาย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีต่อสรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ดาวพระพฤหัสมีรอบวงการโคจรประมาณหนึ่งปีค่ะ จะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่แปดเมษายนปีหกห้าไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของคุณนั่นเองนะคะ ปุตตะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ การริเริ่ม เกี่ยวข้องกับความสุข ความบันเทิง เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกคะไม่ต้องเดาเลยนะ คุณจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนในช่วงระยะเวลาหนึ่งปี ที่ดาวพระพฤหัสโคจรมายังเรือนปุตตะในครั้งนี้ถือว่ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่พอเท่านั้นปุตตะยังหมายถึงโชคลาภ ปุตตะยังหมายถึงความรักความสมบูรณ์ และยังหมายถึงอารมณ์ด้วยนั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ เป็นดาวที่ให้คุณไปในด้านการเจริญเติบโต ขยับขยายความรุ่งเรือง ดาวพระพฤหัสเป็นดาวคุณงามความดีค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวของความรู้วิชาการค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำงานไปในด้านของการคิดวิเคราะห์ ไปในด้านของวิชาการ ครู แพทย์พยาบาลนะคะ วิศวกร ทนายความ นักวิจัย รวมถึงการเก็งกำไรต่างๆนะคะ วิเคราะห์กราฟต่างๆนานาจะมีมุมที่ดีมากขึ้นในช่วงหนึ่งปีตรงนี้ สมัยต้องกล่าวไว้เลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่จะมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการเงินและการงาน เพราะดาวพระพฤหัสเองเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน เมื่อดาวการเงินโคจรเข้าเรือนปุตตะ คุณจะมีช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเข้ามาค่ะ ได้เงินใหม่ ได้งานใหม่ ได้เจอความรักใหม่ๆนะคะ คุณจะสามารถเจาะลึกไปในวิธีการที่คุณหาเงินได้มากขึ้นนะคะ หรือแตกแขนงนะคะ แตกแยกย่อยในวิธีการหาเงินให้มันเกิดหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น มีวิธีที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ได้เงินจากวิธีการใหม่ๆลักษณะนี้นะคะ เป็นหนึ่งปีที่คุณจะได้มีความสุขกับเรื่องของเงินทอง หลายสิ่งหลายอย่างมันจะลงตัว มันจะลงรอยมากยิ่งขึ้น เป็นหนึ่งปีที่คุณจะได้สัมผัสกับความสบายอกสบายใจ ต้องกล่าวแบบนี้เลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ดาวพระราหูเล็งดวงชะตา เจอกับความอึดอัดหลากหลายด้าน จะหยิบจับทำสิ่งใด มันเหมือนจะไปได้ดี แต่ก็มีอุปสรรคมาขัดขวางทุกทีค่ะ จะก้าวหน้าไม่ถึงสิบเก้า อ้าวต้องถอยมาอีกสามก้าวแล้ว มันจะเป็นลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะหยิบจับทำอะไรในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่ามีเรื่องให้คิดเยอะเลยทีเดียวค่ะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเลิกรา มีคดีความ มีหนี้สิน มีปัญหาการเงินนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพบเจอในจังหวะนี้ถือเป็นจังหวะที่ดวงเปิดมากๆเลยนะคะ ฟ้าเปิดดวงเปิดหลายสิ่งหลายอย่างโคจรมาเอื้ออำนวย ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ ในด้านการงานนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ ได้เกิดโปรเจกต์ใหม่ มีไอเดีย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไปในทิศทางที่เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น คนรอบข้างให้การเกื้อหนุนสนับสนุนจะขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ คนที่ทำการค้าการขายมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณมีการขยับขยายเกิดขึ้น ธุรกิจเติบโต หมุนเงินได้สะพัด ธุรกิจไปได้คล่องไปได้ดีมากขึ้นค่ะ คุณจะมีแนวโน้มที่จะได้ขยับขยายช่องทางการทำงานของคุณ คุณจะเจอกับช่องทางพิเศษที่จะสามารถทำเงินให้คุณได้ง่ายมากขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีไอเดียในเรื่องการหาเงินดีมากเลยทีเดียว ส่วนใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเก็งกำไร ไม่ว่าจะเป็นในหุ้น ในกองทุน น้ำมัน ทองคำต่างๆ นานานะคะ ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ ด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนปุตตะในครั้งนี้ ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่อายุน้อยกว่า มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนหน้าเด็ก หรือเขาเหล่านั้นอาจจะทำตัวเหมือนเด็ก มีความน่ารัก มีความน่าเอ็นดูนะคะ และคุณรู้สึกชื่นชอบเขาแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ก่อร่างสร้างตัว ได้สร้างเนื้อสร้างตัว มีเกณฑ์ที่จะวางแผนวางโปรเจกต์ต่างๆ ร่วมกัน คนที่ยังไม่ได้มี plan แต่งงาน อาจจะได้วางแผนแต่งงานในช่วงหนึ่งปีตรงนี้ก็เป็นไปได้ หรือหลายๆคนถึงขั้นแต่งงานกันเลยก็มีนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของความรักนะ ต่อมาค่ะ สุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ เป็นจังหวะที่ดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ก่อนหน้านี้เจ็บไข้ไม่สบาย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับหมอดีหมอเก่ง ได้ฟื้นฟูร่างกายค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยป่วย คุณอาจจะได้ป่วย ถ้าเกิดมีการป่วย มีการไม่สบาย ต้องรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ ยิ่งตรวจเจอเร็วก็จะได้รักษาได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ